Пиздец. Пиздец.
ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซีย เมืองเลนินกราดเขต Ust-Luga สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย บริษัท Gazprom Gazprom นี่มันสามารถแปรรูปน้ำมันได้หลายอย่างนะ น้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซิน น้ำมันสำหรับเครื่องบินมันผลิตมันแปรรูปได้หลายอย่าง ซึ่งเมื่อเช้านี้ยูเครนส่งกามิกาเซ่ไปหลายชุดเข้าโจมตี ได้ยินเสียงปืนไรเฟิลไหมที่มันเสียงดังป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะนั่นคือทหารรัสเซียยิงขึ้นมาสกัดกามิกาเซ่มันสกัดได้จริงเหรอมันสกัดไม่ได้หรอก สังเกตดูเนี่ยมันระเบิดตึ้มอยู่เนี่ยมันอะไรกามิกาเซ่พุ่งลงไปกระแทกโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียบริษัท Gazprom นี่ดูฉากนี้ดีๆถ่ายระยะใกล้นะเนี่ยเห็นไหมกามิกาเซ่ลงเข้าไปกระแทกนะฉากเริ่มต้นนะมันเป็นฉากของคนของกล้องคนละตัว แต่ฉากนี้น่าจะเป็นกล้องวงจรปิด หรือไม่ก็คนที่ทำงานในสถานี Gazprom ดูรูปแบบแล้วไม่ใช่ดอกแรกนะ ถ้าดอกแรกมันถ่ายคลิปวิดีโอไม่ทัน เพราะว่าคนเรามันไม่รู้หรอกว่ากามิกาเซ่จะเข้ามาโจมตีตอนไหน ถ้าดอกที่หนึ่งตึมดอกที่สองตึมคนเราจะคว้าหาโทรศัพท์เอามาถ่ายคลิปวิดีโอ มันเป็นเช่นนั้น นี่คือบริษัท Gazprom ที่ตั้งอยู่เขต Ust-Luga เขตเลนินกราดใกล้ๆเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก บริษัท Gazprom นี่ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่อันดับต้นๆของรัสเซียนะกลั่นน้ำมันได้หลายชนิด รวมทั้งน้ำมันใช้สำหรับการบิน สถานที่ตรงนี้มันสามารถกลั่นน้ำมันได้หลายชนิด แต่ตอนนี้มันกลั่นไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้กามิกาเซ่ทำงานอย่างแข็งขันกำลังคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเห็นไหม ยูเครนไม่ได้ร้องขอให้ชาวโลกช่วยกันคว่ำบาตรรัสเซียอย่างเดียว ยูเครนก็ลงมือคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเหมือนกัน ต้องถามปูตินนะ จะให้ชาวโลกคว่ำบาตรหรือจะให้ยูเครนคว่ำบาตรถ้าให้ชาวโลกคว่ำบาตรก็คืออย่าไปค้าขายกับชาวโลก แต่ถ้าให้ยูเครนคว่ำบาตรก็คือระเบิดทิ้งสถานเดียว คุณมีตัวเลือกหรือเปล่า คุณมีตัวช่วยหรือเปล่า ครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงานของจู่โจมทางอากาศ 414 ไปล่อโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียที่ Ust-Luga เมืองเลนินกราดใกล้ๆเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก วงกลมคือสถานที่มันเกิดระเบิด